สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห้าราศี หลับก็รับทรัพย์ ตื่นก็รับเงิน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนเกิด ห้า ราศีที่ดวงจะโชคดี อีกไม่นานจะได้เป็นเศรษฐีกันแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนเกิด ห้า ราศีที่มีเกณฑ์ไม่เสียแรงที่ท่านขยันค่ะ เพราะอีกไม่นานมีเกณฑ์จะได้ใช้เงินก้อนใหญ่กันเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีคนดวงเข้าตาสวรรค์แล้วค่ะ กำลังจะได้เลื่อนขั้นกลายเป็นนายจ้างและเศรษฐีตามลำดับเลยนะคะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร ดวงมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น อาจยังไม่ถึงขั้นเป็นคุณนาย แต่กำลังจะได้เป็นเจ้านาย เป็นหัวหน้า ได้รับเงินเดือนมากกว่าเดิมค่ะ ถัดมาที่สองก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมีน ดวงการเงินงอกงาม ทั้งเงินปัจจุบันและเงินในอดีต กำลังพอกพูนขึ้น ทำให้ชาวราศีมีนร่ำรวย อนาคตเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ ถัดมาราศีที่สามก็คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ อยากรวยต้องยิ่งทำงานให้รวย เพราะว่าการลงทุนลงแรงของชาวราศีพฤษภนั้นไม่เสียเปล่าค่ะ จะได้รับผลตอบแทนกลับมาเป็นเงินก้อนโตเลยนะคะ ถัดมาราศีที่สี่ก็คือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจก็จะปังมากๆ ขอให้อดทนและก็ขยันเข้าไว้ รับรองรายรับมาปังกว่าที่คาดเอาไว้แน่ๆเลยค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ นอกจากชาวธนูจะต้องขยันทำงานแล้ว ยังต้องขยันทำบุญด้วยค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ ผลบุญที่หมั่นทำมาจะทำให้มีโชค มีโอกาสถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเชียวเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ ดวงสวรรค์เบื้องบนท่านเห็นแล้วค่ะ กำลังจะได้ออกเพราะว่าจะได้ถูกหวย ได้รวย เรียกได้ว่าสบายไปทั้งชาติ ไม่ต้องใช้แรงงานอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่กลับกันจะกลายเป็นคุณนาย เรียกคนมารับใช้แทน เลิกเป็นคนงาน เตรียมใช้เงินอย่างเดียว รวยแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน มีเงินมากมาย มีเงินเข้ามา มีปัญหาก็ใช้เงินแก้ได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายอีกต่อไปเลยนะคะ เเอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ หลับก็รับทรัพย์ ตื่นก็รับเงินนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ